กำลังจูมทุกคนเห็นบ่ งาม สบายดีมวลหมู่ทุกคน คลิปนี้ปันบ้านเฮาจะพาทุกคนมาหาเห็ดปวกหรือหาเก็บเห็ด เห็ดตาบ ตอนนี้เฮาอยู่ในแคมเดิ่นเนาะ แคมเดิ่นนา นี่ก็แคมทางเนาะ ตอนนี้ก็ แต่มื้อนี้เฮามาหา เฮามาเกือเป็ดเกือไก่ ได้ยินเขาว่าเห็ดปวกมันออก คือเขาขี่รถผ่านเมือแล้วเขาเอามาเอเฮาเนาะ เห็ดปวก เห็ดปวกเฮา ออกอีหลีเนาะ เพราะว่าเป็นฝนตกมา 3 มื้อแล้ว มื้อนี้มันแดด สองมื้อ มื้อนี้มันแดด มันแดด เห็ดปวกมันออก เฮาก็เห็นเขาเอามาเอเฮา เฮาก็เลยแวะลองมาหาลองเบิ่ง หาพัดเห็นอีหลี มีอีหลี หมู่เยอะเลยทุกคนเลย ตอนนี้ว่าไร่ห่าง มาเบิ่งเลยเนาะ ไปเลย เก็บเลย นี่คือเห็ดปวกเนาะ กำลังออก มันอยู่
อย่าหักเด้
กำลังจูมทุกคนเห็นบ่ งาม ออกหลายขนาด โอ้ย กำลังเป็นลูกปืนทุกคน มาเด้อทุกคน มวลหมู่ มาเก็บเห็ดปวกนำกันม่วนๆ นี่ มื้อนี้เฮาได้แวะมานา เฮาก็เลยทดลองมาหา เห็นเขากินหลายมื้อ หลายมื้อแล้วละ เฮาไม่ได้หา มื้อนี้เฮาทดลองมาหา เฮาอยู่แคมทางนี่เนาะ หลายขนาด ครั้งทำอิดในประวัติศาสตร์ของเฮา คือเฮาหาเลยมีแต่ได้
ตัวเนา
บ่อนละสองสามดอก บ่อนละสี่ห้าดอก แต่มามื้อนี้ โอ้โห เพียบ ออกหลายแท้ทุกคนเอ้ย ให้ทุกคนเบิ่งแน่ งามเลย มีแต่ดอกพอดีกินทั้งหมดนะ เฮาจะเมือแกงเซอยอดมะละเนาะ หรือว่าเฮานึ่งจ้ำแจ่วก็แซ่บนะ เห็นมาเมื่อวานนี้เห็นเขาเอาเอเฮาเนาะ เขาขี่รถไถผ่านเฮาละ เขาเอเฮา เขาได้เห็ดตาบ เฮามีฮู้ว่าเห็ดตาบมันออกอีก คือมันตก ฝนตก 3 มื้อละ แล้วมันออกตามที่เขาเอดี ดอกงาม ได้กินง่ายอยู่ดอกมื้อนี้ บ่อนมันเคยอ้อได้มันยังอ้อได้ทุกคนเอ้ย บ่อนมันเคยอ้อหาให้ตายก็บ่เห็น เห็ดอันนี้ได้ ได้หลายเติบนะ จูมงาม ยังอยู่ได้ทุกคนเลย โอ้ หลายแฮะ มันอ้ออยู่อันแคมเดิ่นเนาะ อ้ออยู่อันต้นกงไม้เป่านี่ แต่ดินที่มันอ้อมันเป็นดินขี้มอนเด้อทุกคนเด้อ ผู้ใดจะหานะ คันดินด้ามีอ้อได้ มันเป็นดินขี้มอน หาดอกในเหล่ะ ตรงนั้นล่ะ ถ้ามื้ออื่นนี่บาน หามื้อนี้ดำดีบ่เห็นเนาะ เพราะมันหากะอ้อเนาะ ตัวนี้ เราต้องก้มหา เฮาเก็บแบบเงียบๆมื้อนี้ เพราะว่ามันอยู่แคมทาง ย่านเขาแวะมาเก็บนำเวลาเขากายไปนา <laughs> ขี้เหนียวนี่ได้เฮาได้ เห็นเนาะทุกคน พอดีกิน อย่างฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ ข้างนี้ แต่ดอกมันมีค่อยเยอะเนาะ มันมีแม่นดอกเยอะเนาะ เห็ดนี่มันมีแม่นเห็ดอ้อจอมโพนนะทุกคนเอ้ย เห็ดอ้อจอมโพนจะดอกเยอะ อันนี้ดอกมันจะน้อย เห็ดอ้อตามดินขี้มอน
ไปทั้งหมด
นี่ทุกคน ขาดมาแล้ว กำลังปลู โอ้ย หักหมดละทุกคนเอ้ย อันนี้
งาม มาสิพอดี
คันเฮาจ่งไว้มื้อแลงก็
บาน
มันบาน ย่านบ่ทันเขาเนาะ ย่านเขาเห็น ย่านเขาเอาก่อน เฮาก็เลยมาเอาก่อน <laughs> ว่าซั่น ในหลายเติบทุกคนเลย หมู่เยอะเติบ
ออก
ถ้ามันบานนี่ได้หลาย อันนี้มันมีบานหน้านี้ ครับ ตอนแรกมาจอบอีนี่ก็บานได้นี่ ยังได้อยู่ได้นี่ ดอกนี้ ได้เติบ หาอยู่พี้ก็มีอยู่นี่ หมู่เยอะเด้ หมู่เยอะเติบ นี่
แต่มื้อแดงนี่พอดีเลยเนาะเฮ้ย พอดีถือกูบ เอาไว้มื้อแดงก็ได้เลย
เอ้อ เอาให้หมดนี่ เฮาจะมีทันเขา <laughs> ว่าตัวนี้บ่ มีหลายหลายอยู่จัก ดอกน้อยเฮาจะได้น้อยเนาะ มีคือดอกใหญ่ มีคือมันบาน คันมันบานเฮาจะได้หลายกว่านี้เลยนี่ มา ดอกน้อย เห็นบ่มันหมู่ จูม พอดีเป็นลูกปืน ปีหน้าเฮาก็มาจอบเอาหม่องเก่านี่ มันก็ออกหม่องเก่าอีกแล้วเห็ดนี่ เพราะว่ามันออกบ่อนมันเคยออก มามื้อนี้หมานเว้ย มามื้อนี้ มาแต่ละเทื่อไปหานี่ มีค่อยได้ได้ มามื้อนี้มีได้หานะ จอดแจ๊ดๆ ซื่อได้ จะมีเสียงรถไถเฮาเนาะ เพราะว่ามันอยู่แคมทางเนาะ รถไถเขาไปไฮ่ไปนา แต่มันก็ไกลเติบนั่นละกับทางก็ได้ พี่ พี่ได้ทุกคนเลย พี่ นี่ พี่ พี่
เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆ เลย
มา นี่ มานี่ แม่นหมด นี่ นี่ พี่ นี่มาเอาทางนี้ นี่ นี่ เต็มไปด้วยเห็ดตาบ หรือเห็ดปวกนั่นแหละ แม่น หมดแล้วบ่ หลังจากที่เก็บมาได้เนาะ เฮ็ดตาบจังหมู่อ่ะ
สาม
สามหมู่นี่ผู้นี้ไปหานี่ แต่ปันบ้านเฮาไม่ได้ไปหาเนาะแต่แม่เป้งเพิ่นไปหาเนาะ นี่ เพิ่นว่าได้สามหมู่
สามโมงเขาเก็บน้ำ
เต็มคู่พอดี แต่ว่าเขาเก็บนำเนาะ น่าหาให้ตาบดอกนี่นะพอดีกิน งามเลยครับทุกคน ดมมึงได้หันหอมหัน
อยู่มันก็หอมแม่ดอกไงหอมล่ะ
คือแม่เป้งเพิ่นหาเนาะ
จูมทั้งหมดนี่
หลังจากที่เฮาเก็บกระจูมนั่นก็เฮาก็บินไปหานำเพิ่นเฮาเพิ่นไปหาต่อคุณคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เนาะคลิปหน้าว่าเป็นคลิปเพอนั้นเดี๋ยวพบกันใหม่เนาะไปละบ๊ายบายสบายดี